เป็นข้าราชการบำนาญครั้งสุดท้ายก็คือรองผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิไลครับ
เป็นข้าราชการบำนาญจากโรงเรียนเทศบาลสวนสนุกนะคะสวนของเราชื่อว่าสวนบ้านครูอุไรค่ะ
ก็วางแผนไว้ว่าถ้าเราเกษียณแล้วเนี่ยอาชีพที่เราสามารถที่จะพอทำได้เพื่อที่จะให้เราได้ได้ออกกำลังกาย
ก็เลยเริ่มทำเป็นสวนผักเพื่อสุขภาพเลยไม่ใช้สารเคมีนะคะเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์
เราเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อน <laughs> ก็ไม่มีความชำนาญในเรื่องของการทำนาหรอกลองลองทำดูปีนี้ก็ถือว่าได้ผลเกินคาดปีนี้ได้ข้าวเกินคาดนะฮะเราทำเพื่อคนที่เขาทานเพื่อสุขภาพเราเป็นนายของเราเองเมื่อเราเมื่อยเราก็พักผ่อนหายเมื่อยแล้วเราก็ทำต่ออันนี้มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ได้ทำครับ
สิ่งที่แม่ได้นะลูกได้ความสุขค่ะความสุขทางใจอีกอันหนึ่งสำคัญที่สุดคือได้อาหารที่ปลอดภัยได้อากาศที่ดีได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และที่ตามมาก็คือรายได้เพิ่มเข้ามาก็ไม่มากหรอกค่ะแต่เราก็ถือว่ามันเป็นรายได้เข้ามาจากเงินเดือนเรานะคะมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนหันมาทำเกษตรแบบเราบ้าง นะคะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับยินดีครับผมชื่อวีระพงษ์ศรีทุมมาหรือป๋าวีที่นักเรียนเคยเรียกตลอด
ค่ะ
เป็นข้าราชการบำนาญ ครั้งสุดท้ายก็คือ รองผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิไลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่อุไรวรรณศรีทุมมาค่ะเป็นข้าราชการบำนาญจากโรงเรียนเทศบาลสวนสนุกนะคะสวนของเราชื่อว่าสวนบ้านครูอุไรค่ะตั้งอยู่บ้านดอนบมซอยวิเวกธรรมสี่เข้ามาอีกประมาณสองร้อยเมตรอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเราให้หน่อยครับว่าเป็นมาอย่างไรครับ
ชีวิตราชการก็วางแผนไว้ว่าถ้าเราเกษียณแล้วเนี่ยอาชีพที่เราสามารถที่จะพอทำได้เพื่อที่จะให้เราได้ได้ออกกำลังกายได้สันทนาการกับเพื่อนฝูงก็เลยหาที่ครั้งแรกเนี่ยไม่มีนะฮะก็เลยหาที่ว่าเออเราน่าจะได้ที่สักผืนหนึ่งก็เลยมาเห็นอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนมันก็เป็นพื้นที่พื้นพื้นนาซึ่งเกษตรกรเขาทำนาอยู่บ้านดอนบมเนี่ยเนื้อที่ก็ประมาณสามไร่เศษเราก็มาดูก็เออสนใจตรงนี้เพราะด้านหลังนั้นมันจะเป็นคลองน้ำคลองซอยน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ถ้าข้างหน้านั้นก็จะติดถนนพอดีก็ตรงนี้ก็คนคิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับในการที่จะทำเกษตรกรรมก็เริ่มต้นนะครับก็มาขุดบ่อบ่อครั้งแรกก็อยู่ตรงนี้ด้านหลังติดกับคลองเพื่อที่จะทดน้ำเข้ามาเมื่อขุดแล้วเนี่ยเราก็เริ่มใหม่นะครับเป็นเกษตรมือใหม่ก็ทำลองผิดลองถูกนะเมื่อก่อนก็ขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็ปลูกพืชผลพืชดอกปลูกไผ่ปลูกกล้วยปลูกมะละกอปลูกมะม่วงนะครับตามที่คิดว่ามันน่าจะเป็นพืช ในพื้นที่ที่มันเจริญเติบโตงอกงามได้เราก็เริ่มต้นนะครับช่วงแรกๆก็ลองผิดลองถูกก็ทำมาเรื่อยๆนะครับอยู่ประมาณสักสองหรือสามปีมันก็เริ่มเกิดทักษะในเรื่องของการทำสวนขึ้นนะครับ
ไปอบรม
หลังจากนั้นก็ดู YouTube บ้างนะครับ แล้วก็ไปอบรมบ้างนะครับ
ที่แรกสวนเราก็ไม่สวยทำไงก็ไม่สวยท้อแท้อยู่ค่ะสุดท้ายก็เลยเอ๊ะไปหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆจากที่ต่างๆอะค่ะมาก็มาปรับปรุงขึ้นก็ดีขึ้นดีขึ้นโดยก็มาทำปุ๋ยเองดินเองนะคะพอมาทำมันทำให้เราเออเห็นต้นไม้เขียวชุ่มฉ่ำขึ้นก็ได้มาทำตรงนี้ค่ะเลยทำเป็นสวนสวนที่แรกก็แจกปลูกผักปลูกผลไม้มาก็แจกแจกแจกสุดท้ายเขาก็ขอซื้อแล้วก็ขายเลยทำขยายออกไปเรื่อยๆโดยเฉพาะผักผักนี่เราจะเราจะชอบทานผักเป็นคนทานผักมากเลยค่ะไม่ทานเนื้อสัตว์งาก็ไปแจกเพื่อนๆเพื่อนก็ขอซื้อแล้วก็ขายพอขายไปเอ๊ะไม่พอขายนะกลุ่มลูกค้าของเราทีนี้ก็รู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆจากพวกที่รักสุขภาพนะคะก็ขอซื้อก็ไม่พอขายก็เลยสั่งจองค่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้การสั่งจองก็เลยเริ่มเป็นสวนทำเป็นสวนผักจะดีไหมทำเป็นสวนผักเพื่อสุขภาพเลย ไม่ใช้สารเคมีนะคะ เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยการปรุงเองทำเองแล้วทำด้วยพระอาจารย์สอนว่าผักออร์แกนิกเนี่ยแม้เราจะซื้อที่ตลาดก็ก็ไม่น่าไว้ใจนอกจากเราจะปลูกเองก็เลยได้มาทำตรงนี้อะค่ะ ทำตรงนี้ให้พี่ๆน้องๆเราได้ทานผักปลอดสารพิษจริงๆไร้สารพิษจริงๆอะค่ะ
ในสวนของเรานี่มีการปลูกพืชชนิดใดบ้าง แล้วก็มีการ แบ่งพื้นที่อย่างไรครับ
พื้นที่ของเราทั้งหมดอยู่ประมาณสามไร่เศษสามไร่เศษนั้นเนี่ยครับด้านหลังประมาณหนึ่งไร่ซึ่งติดกับคลองน้ำด้านหลังนะเราจะทำเป็นสวนป่าปลูกพืชยางนาปลูก
มะค่า
มะค่านอกจากนั้นก็จะทำเป็นธนาคารน้ำเอาไว้เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงพืชนอกจากนั้นก็ปลูกกล้วยนะครับกล้วยแซมกับต้นไม้ใหญ่ๆเพื่อที่จะให้เขาได้ชุ่มเย็น ได้รับน้ำจากต้นกล้วยแล้วเราก็ได้ ผลผลิตจากกล้วยนะครับส่วนมากก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ โซนที่สองนั้นเนี่ย จะเป็นบ่อนะครับเป็นบ่อ ซึ่งเรา เก็บกักน้ำไว้อยู่ประมาณไร่หนึ่งนะครับ สำหรับใช้ในการเกษตรทั้งหมดในพื้นที่ ซึ่งเราจะทำระบบน้ำ เอาไว้ทั้งหมดทั่ว พื้นของสวนเรานะครับ เราใช้ระบบ แรงดันจาก การสูบน้ำปล่อยนะปล่อยตามสวนซึ่งเราวางระบบน้ำเอาไว้แล้ว เราจะเปิดน้ำเป็นชุดเป็นส่วนนะครับว่าเราจะเปิดทางไหนเราก็เปิดแล้วก็ปิดวาล์วไว้ ส่วนที่สามนั้นก็จะเป็นทางหน้าบ้าน ติดกับถนน ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นที่สำหรับ
ปลูกไม้สัก
ปลูกไม้สักนะครับข้างหน้า
พายสัก
ทำเป็นสวนป่า เอาไว้ เพื่อที่จะให้เกิดความร่มรื่นนะครับแขกไปใครมาก็จะได้ดูแล้วสดชื่นนะครับ นอกจากนั้นเราก็จะทำเป็นคลองไส้ไก่นะครับในพื้นที่รอบๆพื้นที่ของเราเพื่อจะสูบน้ำกักเอาไว้ เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยซึมลงข้างล่าง โดยผ่านระบบธนาคารน้ำที่เราเอาไว้นะครับมันสดชื่นเขียวขจีไปหมดไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝนอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ส่วนนี้เนี่ยถือว่าได้ประโยชน์อย่างยิ่ง นะฮะที่เราทำเอาไว้ นะครับ
ส่วนที่เป็นบ่อเราก็เลี้ยงปลา
ส่วนเป็นบ่อนั้นเราก็ปล่อยปลาลงไปนะครับปลานิลปลาสวายปลายี่สกนะครับสำหรับ
ที่
ให้เพื่อนๆนะครับที่จะมาสนุกสนานกัน
ที่อยู่อาศัยล่ะ
นะ ที่อยู่อาศัยก็เป็นบ้านนะครับบ้านมันคล้ายๆกับรีสอร์ทที่เราทำเอาไว้ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราใช้ระบบน้ำประปานะน้ำประปาถึงไฟฟ้าถึงทุกอย่าง เครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหมด
เศรษฐกิจที่มีรายได้เข้ามาก็ มีอยู่ประมาณประมาณงานหรือสองงานเนี่ยพ่อสองร้อยตารางวาค่ะ ที่นี้จะทำเป็นพืชเศรษฐกิจตรงนี้นะคะเป็นปลูกผักเอาไว้ขาย นะคะตัวนี้ไม่ไม่เยอะ นะไม่เยอะ แล้วก็มีข้างๆบ้านก็จะทำเป็น สักประมาณห้าสิบตารางวาได้ทำเป็นพืชผักสวนครัว ปลูกทุกอย่างเป็นมะเขือเป็นถั่วเป็นแตง เป็นพริก ดอกกระเจียวอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
ถือว่าในฟาร์มเราก็
อันนี้
เน้นในเชิงเกษตรผสมผสาน
ใช่ครับ เรา
เน้นในเกษตรผสมผสาน
ปลูกได้ทุกอย่างถ้าพื้นที่เรามีเราก็ลงพืชผักสวนครัว
ค่ะ
มะเขือมะกรูด ตะไคร้หอมสะระแหน่ กะเพราอย่างเงี้ยสามารถที่จะประกอบอาหารได้ตลอดนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องซื้อ ในอีกส่วนหนึ่ง ก็นอกจากพื้นที่ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็มีพื้นที่นาอยู่ในส่วนหนึ่งก็สิบสองไร่นะครับ ปีนี้ พูดก็พูดว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อน ก็ไม่มีความชำนาญในเรื่องของการทำนาหรอก แต่ว่าเห็นเพื่อนเขาทำเอาลองลองทำดูปีนี้ก็ถือว่าได้ผลเกินคาด ปีนี้ได้ข้าว
ข้าวเหนียว
ได้ข้าว เกินคาดนะฮะ
ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ได้ ทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ไรเบอรี่
ก็พูดง่ายว่าวันนี้ปีนี้ทานไม่หมดนะครับได้ทั้งหมดเกือบสองร้อยกระสอบเอาไว้แจก
ไปแจกจ่าย
สมาชิกเพื่อนฝูงมาวันนี้ก็ถือว่าได้อานิสงส์ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับขอให้เรามีข้าวกินถือว่าใช้ได้
ค่ะ
ตลาดของสวนเราเนี่ยส่วนมากแล้วเราไปขายที่ไหนหรือว่ามีคนมารับ
อ๋อส่วนมากของเราก็ไม่ไม่เป็นหลักเท่าไหร่หรอกค่ะก็ขายตามลูกค้าที่มารับแล้วก็เลยอาศัยว่าลูกค้าที่เคยทานกล้วยทานผักของเราเนี่ยมาซื้อที่สวนค่ะบางทีเขาก็มาชมสวนมาถ่ายรูปนี่ค่ะพวก ลูกค้าส่วนมากจะเป็นพวกโรงพยาบาลศรีนครินทร์คุณหมอ พยาบาลอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ชีวจิต ขอนแก่นอย่างเงี้ยค่ะ ท่านจะทานประจำ หรือร้าน คนจีนใหญ่ๆในตลาดนะคะ ที่เขาเคยทานเขาก็จะสั่งมาโทรมาสั่งจองไว้ ค่ะ ตรงนี้คือเราส่งแบบนี้ นะคะ ทีนี้ถ้าเราไปส่งเราก็คิด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท <laughs> ถ้ามารับที่สวนถ่ายรูปอะไรก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเงี้ยค่ะ
นอกนอกจากนั้นก็จะมีลูกค้าประจำนะครับเขาก็สั่ง จันทร์พุธศุกร์ บางร้านบางร้านก็สั่ง วันเว้นวันนะครับ
เป็น green oak red oak
ส่วนมากก็จะเป็น Green Oak Red Oak ที่เป็นค่าพระค่าประจำก็คือเดี๋ยวนี้ก็สวนสุขภาพ ตลาดดอนบมนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นร้านอาหารแถว
ร้านญี่ปุ่น
ห้างสรรพสินค้าแถวนี่แหละครับแล้วก็ร้านสเต็กบ้างนะครับก็สั่งเป็นประจำ อันนี้เราก็ได้
จันทร์พุธศุกร์
ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง แต่ก็คิดว่าเป็นส่วน หนึ่งซึ่งเป็นผลิตผลของเราที่ได้ทำแต่ว่า เราไม่ถือว่าเป็นรายได้หลักนะครับแต่ว่าคิดว่าเราทำเพื่อคนที่เขาทาน
เพื่อสุขภาพ
ว่าเพื่อสุขภาพนอกนั้นก็เพื่อนฝูงเข้ามาเยี่ยมก็แจกบ้างมีความสุขนะครับได้แจกได้
ทำบุญแล้วก็แจก
ให้เพื่อนได้ไปรับประทานกัน
ช่วยบอกข้อดีของการทำสวน ณ ปัจจุบันให้ฟังหน่อยครับ
ข้อดีนะครับในเรื่องของคิดว่าจะทำการเกษตร ผมก็อยากเชิญชวนนะครับสมาชิก พูดง่ายๆก็เป็นข้าราชการบำนาญ หรือเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกับผมนี่แหละ คิดว่าถ้าเกษียณอายุไปแล้วจะทำอะไรลองหันมาดูว่า ทุกวันนี้ในเรื่องของ เกษตรพอเพียง หรือพืชการเกษตรที่เราสามารถที่ทำได้ในครัวเรือนของเรา ก็อยากให้ทุกท่านได้หันมา สนใจในส่วนนี้นะครับ หนึ่ง เราจะได้อะไรจากการทำเกษตรก็คือในเรื่องของสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง ได้รับการถ่ายเทจากอากาศตอนเช้าได้รับการแสงแดดได้ออกกำลังกาย โดยอัตโนมัตินะครับจากการกระทำการเกษตรของเรา อันที่สองในเรื่องของจิตใจนะครับจิตใจที่เบิกบานได้เห็นต้นไม้มันเจริญงอกงามมีชีวิตชีวาออกดอกออกผล สามารถที่จะรับประทานได้หรือแจกเพื่อนฝูงได้ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ นอกจากนั้นเราก็จะได้เพื่อนนะครับได้สมาชิก ได้กลุ่มได้เพื่อนหลายๆคนนะครับซึ่งแวะเวียนมาเยี่ยม นะครับมาให้กำลังใจเพื่อนฝูงที่ทำงานด้วยกัน หลังจากเกษียณแล้วเขาก็อยากทำเหมือนกันแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เขาก็อาจจะไม่มีเวลาหรือเป็นภารกิจส่วนอื่นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ พลังจิตนี่สำคัญที่สุด พลังจิตสามารถที่จะเอื้อ หรือทำให้เกิดประโยชน์ในส่วนที่ เราคิดว่าเราจะทำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผล ทำให้ร่างกายของเรา มันสุขภาพแข็งแรงนะครับโดยอัตโนมัติพูดก็พูดว่าผมนี่อายุเจ็ดสิบปี ก็สามารถที่จะทำได้ทุกวันนะครับทำได้ทุกวัน เราเป็นนายของเราเองเมื่อเรา เมื่อย เราก็พักผ่อน นะครับ หายเมื่อยแล้วเราก็ทำต่ออันนี้มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ได้ทำครับ
สิ่งที่แม่ได้นะลูก ได้ความสุขค่ะ ความสุขทางใจ ที่ได้เห็นสิ่งที่ดีๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งสำคัญที่สุดคือได้อาหารที่ปลอดภัย ได้อาหารที่ปลอดภัย ได้ความสุข ได้อากาศที่ดี ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่แม่ได้ และที่ตามมาก็คือรายได้เพิ่มเข้ามา รายได้แต่ละเดือนก็ก็ไม่มากแล้วค่ะ ก็ไม่มาก แต่เราก็ถือว่ามันเป็นรายได้เข้ามาจาก จากเงินเดือนเรา นะคะ มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้นะคะ อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนหันมา ทำเกษตร แบบเราบ้าง นะคะ <laughs>
สมมุติว่ามีคนอยากจะมาทำเกษตรเหมือนเรานะครับ เราอยากแนะนำอะไรเขาบ้างครับ
ในเรื่องของการทำเกษตรประการแรกว่าก็คือใจก่อนใจเราตั้งมั่นว่าเราจะทำทำการเกษตรถึงแม้จะหนัก เราก็ต้องสู้ นะนั่นคือใจก่อน
ไม่ท้อ
อ่าไม่ท้อไม่ถอยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสนใจนะครับหาแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติม จากสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่รู้ นะครับอาจจะเป็น YouTube บ้างอาจจะไปดูแปลงสาธิตบ้าง อาจจะศึกษากับผู้รู้บ้าง อันต่อมาก็คือพืชการเกษตร ในพื้นที่ที่คิดว่ามันสามารถที่จะปลูกได้และเจริญงอกงามได้ อันต่อมาก็เรื่องในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับว่าเราปลูกแล้ว เราจะได้ผลอะไรแล้วตลาดเรารองรับได้ไหม
ตลาด ต้องดูตลาดก่อน
ถึงแม้ว่าเราจะไม่หวังว่าเราจะขายเป็นร่ำรวยอะไรต่างๆนะแต่ว่า ถ้าเราปลูกพืชทางเศรษฐกิจคนนิยม แล้วก็สนใจราคาก็พอประมาณอย่างเงี้ยนะ เราคิดว่าเราอยู่ได้ นะครับการเกษตรนั้นบางครั้งเราก็ต้องลงทุน ลงทุนบ้างนะครับ ลงทุนบ้างศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมบ้างจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆแล้วก็เพาะพันธุ์นะครับ เพาะพันธุ์เพาะเมล็ดของเราเองโดยไม่ซื้อ
อืมต่อยอดต่อยอด
ต่อยอดไปเรื่อยๆ บางครั้งเนี่ยการเกษตรนั้นก็เป็นการที่ว่าลองผิดลองถูกเช่นเดียวกัน แต่เมื่อเราลองผิดลองถูกอะไรที่ไม่ดีเราก็มาปรับปรุงเมื่อปรับปรุงได้ผลแล้วเราก็เอาตัวนั้นสานต่อต่อยอดไปเรื่อย ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ย ได้รับการเรียนรู้จากการกระทำของเราเอง แล้วก็จากเพื่อนจากสมาชิกจากผู้ประสบความสำเร็จในเรื่องตรงนั้นนะครับมาประกอบประสานกัน ก็ทำให้เราว่าเออเราสามารถที่จะทำได้นะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยต้องใจก่อน ใจต้องสู้นะครับ
ลองผิดลองถูกก่อนเนาะ
นะ ครับ
อืม